สวัสดีครับเพื่อนๆผม Khittisun นะครับ กลับมาต่อกันนะครับกับ Line Ranger นะครับ ด่านนี้ก็ด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ไปต่อนะครับ ไม่มีอะไรมานะครับ <laughs> ผมก็เล่นรวดเดียวนะครับ แต่ว่าเล่นทีละด่านไม่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สองร้อยเอ็ดแล้วครับสองร้อยเอ็ดนะครับ ไม่ได้สองร้อยหนึ่ง ใช่หรือเปล่า น่าพูดผิด น่าพูดถูกนะสองร้อยเอ็ด เอ็ด ปะไม่มีคนติดนะครับเราไม่ยากแน่นอนนะครับสำหรับด่านนี้นะครับ ไปกันนะครับเราผมก็ยังใช้ผมก็ยังคงวิชาการ หนีด้วยความเร็วนะครับ เราไม่ต้องกินอะไรมากนะครับทำไปให้เต็มนะครับ โอ้มาเลย มาดิมาดินะครับตีไปไม่มีใครว่านะครับนะตีตีไปเถอะตีตีไปเถอะ รอแร่เต็มเจอ เจอดีแน่แน่เซบาสโตมาแล้วนะครับ freeze ไปนะครับ freeze ซ่านะครับ freeze ซ่านะครับไม่รู้ซ่าแค่ไหนก็ freeze ไปก่อนนะครับ มาร์คมูสำคัญมากนะครับถ้ามีนะครับ มาร์คมูสำคัญมากถ้ามีนะครับก็ ซูเปอร์บราโดต่อนะครับ สบายรับชนะไปแล้วนะครับ ไวเกินจริงนะครับตอนนี้ โอ้โห โอ้มนุษย์ต่างดาวตัวน้อยสีชมพู ตัง ไปดูนะครับว่าสะสมได้อะไรนะครับสำหรับ stage เนี้ยถ้าแน่จริงก็บุกเข้ามาสิ โอ้ไพมอน เจอดีแน่ๆเจ้าไพมอนนะครับมันเป็นตัวไพมอนนะครับก็คือเป็นหัวหน้านะครับหัวหน้าใหญ่นะครับตอนนี้ไปดูนะว่าสะสมสมบัติผมผมได้อะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูก่อน อันนี้ผมยังเก็บไม่เต็มแล้วไอ้ที่ลดแร่นะครับต้องมาเก็บให้เต็มที่หลังนะครับ เนี่ยนะครับไอ้เนี่ยเต็มไม่เต็มเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ค่าประสบการณ์ Ranger เพิ่มอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้เก็บไม่เต็มนะครับลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger นะครับเดี๋ยวผมไปเก็บต่อแล้วว่างๆก่อน <laughs> อันนี้อะไรโบนัสเหรียญเพิ่มนะครับก็งั้นนะครับแต่ว่าก็ดีนะน่าจะมีเยอะอันนี้ทำอะไรได้นะครับ เพิ่มอัตราการผลิตแร่โอ้โหสำคัญมากอันนี้ เฮ้ยแต่ตอนนี้แร่ก็เหลือเฟือนะ งั้นๆนะครับ ก็ไปต่อนะครับกับ ด่านพิเศษนะครับ ไปกันเรานะครับด่านพิเศษนะครับ คุณนาราตะนะครับมาแล้วนะครับคุณนาราตะ ไม่ไม่ไม่ได้เล่นกับคุณนาราตะนานนะครับ เล่นสูตรเดิมมันเป๊ะเลยนะครับ ซุปเปอร์บราโดไปนะครับเราเอาเพื่อนมานะครับ เร็วที่สุดนะครับก็คือสูตรนี้แหละครับ พอศัตรูมาใกล้นะเพราะใช้ใช้ freeze นะครับเรานะ เริ่มใกล้หรือยัง freeze ไปก่อนนะแบบนี้นะครับ พอ freeze ใกล้หมดปุ๊บเราก็ใช้ซูเปอร์บาโดไปนะครับ ซูเปอร์บาโดไหนล่ะ โอ้โหมันยังอยู่ติดฐานอยู่เลยนะครับ ซูเปอร์บาโดไปอีกรอบนึงได้ freeze ไว้นะครับ ไปซะเดี๋ยวไฟเยอร์ไปด้วยจะได้จบๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ บายนะแบบนี้ เออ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  คูณสามค่าอยู่ไหนคูณสาม ขอคูณสามด่วนพี่เจ้านี่ไปช่วยที มาแล้วครับคูณคูณสามไม่มาถ้าคูณสามมาจบไปตั้งนานแล้วครับ yes สบายนะแบบนี้ สาธุมาเจ็ด ไอ้บ้ากุ้งกรอบ เฉียดนิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับ and I will see you again ครับ in the next video นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ